สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับการรีวิวเกม วันนี้มีเกมแนะนำใหม่ เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลย ชื่อ Galaxy Game ของค่าย PG ของเราเอง ขึ้นชื่อเลยค่ายนี้แจกง่าย เราตอนนี้เราเล่นเบสกันอยู่ที่50 บาท เกมนี้นี่คือ แตก แล้วก็แตกแล้วก็แตกเลย เรามาลุ้นกันว่ารอบนี้เราจะได้เท่าไหร่กันเฮ้ยโบนัสเข้าไหม เข้าแล้วนี่ โบนัสอันนี้จะไม่ใช่ free spin นะคะ แต่มันจะคูณตัวรางวัลของมันเองไปเรื่อยๆ นี่คูณ2ปึ๊บ นะคูณ3แล้ว คูณ3แล้วก็ได้ free spin เพิ่มอีก2ครั้ง มาคูณ4ไหม คูณ4มา คูณ5เป็นไง นี่คูณ4นี้ซัดไปแล้วนี่ 1,200โอ้ไม่ใช่1,600ไง4 4 16 1,600เรายังเล่นได้ต่อ มาเข้ามาอีก360คูณ5เข้าไป big win สิคะ โอ้ mega win 1,800วิ่งจ้า free spin อีก1ครั้งด้วย คูณ6แล้ว โอ้ยหมดยัง โอ้โห หมดแล้ว เป็นไง คูณ6 4,582 บาทกับการเล่นเบสแค่50 บาท เพื่อนๆ คนไหนสนใจ add ไลน์มาเลยที่ LINE @dragongame.